วันนี้มาอยู่ที่พระรามสามซอยสิบหกนะครับมาหลังฝนตกพอดีเลยที่ผมมาในตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองเองคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าร้านที่เราจะมาเนี่ยของหมดแล้วเหลือให้กินเป็นชามๆเองขายดีมากๆเลยมีรีวิวกันก็เยอะวันนี้ก็เลยแวะมาชิมนะครับเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดอร่อยรสชาติดีก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊โจ๋ สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าฮานาบิชิ คุ้มค่าปลอดภัยใช้ได้นานกว่า อ้าวอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมครับมาร้านนี้ผมมาผิดเวลาหมดแล้วหมดจริงๆด้วยใช่ไหมฮะสวัสดีครับ
หมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปลายค่ะ
คุณปายเจ้าของร้าน
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊โจ๋พระรามสามค่ะ
เจ๊โจนี่แกเป็นใครแกเป็นนักเลงพระรามสามได้ยังไง
ความหมายคล้ายๆอย่างนั้นค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นชื่อที่ซินแสตั้งให้ร้านค่ะค่ะ
ไม่มีชื่อใคร
ไม่มีชื่อใครเลยค่ะ ไม่ใช่ชื่อหนูด้วยค่ะ
อ๋อเหรอกี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ก็เปิดมาค่ะ ตั้งแต่รุ่นป๊าแล้วก็รวมแล้วยี่ ยี่สิบแปดปีแล้วค่ะ
สูตรร้านนี่ของใคร
สูตรร้านเนี่ยเป็นของตั้งแต่รุ่นป๊าเลยค่ะ
รุ่นป้าเลยเมื่อก่อนป้าขายตรงไหน
ใช่ แต่ก่อนป๊าขายอยู่ตรงปากซอยเอ่อวัดจันนอกค่ะ เป็นรถเข็นค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขยิบมาอยู่ตรงปากซอยสิบหกแล้วก็มาเป็นปากซอยสิบสี่ค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ได้ประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีผมมานี่หมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยที่เขาอุตส่าห์ช่วยเอาเป็ดพะโล้ที่ของใช้วันอื่นมาแขวนวันนี้ให้คนมากินเยอะช่วง
ค่ะ ช่วงเที่ยงค่ะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ช่วงเที่ยงใช่ไหม
คนก็จะเยอะหน่อยค่ะ
อ่าคนก็จะเยอะที่นี่มีอะไรขายบ้าง
ตัวเด่นเลยนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ค่ะ มีข้าวหน้าเป็ดนะคะ แล้วก็จะมีพวกอะไหล่เครื่องในค่ะ อย่างเช่นพวกไส้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ลูกค้ามาเราต้องสั่งก็คือเลือดเป็ดค่ะ เลือดของเรานิ่มมากค่ะ
เลือดเป็ด ใช่ไหมสิ่งที่ผมชอบร้านนี้คือเลยคุณผู้ชมทุกอย่างเนี่ยร้อนๆตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
เนี่ยแม้กระทั่งอะไหล่เป็ดก็อุ่นตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ อุ่นตลอดค่ะ
อ่าเขาใช้กระทะแดงอุ่นคุณผู้ชมอุ่นตลอดเพราะฉะนั้นคุณมาทานที่นี่คุณไม่ต้องกลัวเนื้อเป็ดน่องเป็ดขาเป็ดปีกเป็ดอะไรเขาจะอุ่นให้ร้อนๆไว้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ย้ายไปในเขาเรียกอะไรนะถาดสแตนเลส
ใช่ ใส่ถาดให้ค่ะ
ใช่ไหม อุ่นร้อนตลอดดีมากเลยแต่ว่าเห็นบอกว่าที่เด่นที่สุดเลยคือร้านคือมีน้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มของเรารสเด็ดค่ะ มีเคล็ดลับสูตรพิเศษค่ะ ก็
คือ
ก็คือเป็นน้ำจิ้มห้ารสค่ะ
ไม่พอผมได้ยินเมนูหนึ่งน่ารักมากอะไรนะอะไรมั่วๆนะ
อ๋อเป็ดมั่วซั่วค่ะ ก็คือสำหรับคนที่อยากทานเป็ดเครื่องในหลายๆอย่าง อยากทานทุกอย่าง แต่ว่าถ้าจะสั่งมาเยอะๆทานไม่หมด เราเลยทำมาเป็นเป็ดมั่วซั่วค่ะ ครบเลยค่ะ ก็จะมีเป็ด มีปีก มีขา มีเครื่องในหัวใจตับกึ๋นไส้ อ่ะ คือใครอยากกินอะไรสั่งได้เลยค่ะ
ร้านนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ฮะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบ บาทค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหกสิบ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ข้าวหน้าเป็ด หกสิบ ค่ะ
อ่าเกาเหลา
เกาเหลา เจ็ดสิบ ค่ะ
เจ็ดสิบมั่วซั่ว
มั่วซั่วอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ ค่ะ
ร้อยห้าสิบแล้วมีเป็นหม้อไฟอะไรไหม
ค่ะ มีค่ะ มีเป็น เอ่อ หม้อไฟค่ะ ก็จะรสชาติเผ็ดนิดนึงค่ะเป็นสูตรเด็ดของร้านเหมือนกัน
อืม
ใส่พริกเผาค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดๆค่ะ
เอาละ ร้านเปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์เปิด แปดโมงเช้าค่ะ ปิดตอน สองทุ่ม วันเสาร์ปิด
อ่า
หนึ่งทุ่มค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์ปิดตอน ห้าโมงเย็นค่ะ
จริงๆเขาเปิดทุกวันแหละแต่ว่าต่างกันที่เวลาปิด
ค่ะ ใช่ ต่างที่เวลาปิดค่ะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ลูกค้าเยอะ เราก็อาจจะขอปิดเร็วนิดนึงค่ะแล้วก็ร้านนะคะ
อืม
ปิดทุกวันที่ สิบหก ของเดือนค่ะ
เดี๋ยวไปชิมกันดูครับวันนี้ขอบคุณคุณปายมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ผมมาจริงๆหมดแล้วนะคุณผู้ชมอันนี้เขาทำให้พิเศษโดยเฉพาะเลยถ้าปกติคุณผู้ชมมาเนี่ยก็มีข้าวหน้าเป็ดย่างมีกุ้ยช่ายหมูแดงก็มีอะไรเงี้ยสั่งได้แต่มันหมดแล้วอ่ะนี่ฮะนี่เป็นเป็ดพะโล้ของร้านเขาบางคนบอกอ้าวก็เป็ดพะโล้เหมือนทั่วไปหรือเปล่าไม่เหมือนร้านนี้เขามีเอกลักษณ์นี่อย่างงี้เป็ดมั่วซั่วรวมทุกๆอย่างที่คุณอยากได้นะปีกข้อคอขาไส้กลืนเลือดอะไรก็แล้วแต่บอกก็ได้อย่างเลือดเป็ดเนี่ยหกสิบบาทคุณผู้ชม แล้วก็บอกเลือดร้านเขาเนี่ยโอ้โหไม่ต้องกลัวเลย นิ่มนุ่มลื่นนะลองเลยไหม โอ้ย ตักเพิ่มอ่ะ เลือดดีมากร้านนี้ โอ้แล้วนี่น้ำจิ้มห้ารส นี่ เนื้อเป็ดนี่เนื้อเป็ด โอ้โหนี่ผมขอข้าวเขามานิดนึงเพราะมันต้องกินกับข้าวเนี่ยมันถึงอร่อยนิดๆแต่แต่ เป็ดนุ่ม ดี มีหน้าหมดเร็ว ไส้เป็ดนะ อันนี้ทำไม่เป็นไม่อร่อยเลยนะ เอาไส้เป็ดไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเขานี่อย่างนี้พรมพรมลงไปหน่อย ไส้ดีเป็ดเด่น เลือดงาม โอ้ นี่ตอนนี้ฮะเขาจะเป็นหม้อดิน ใส่น้ำพริกเผาด้วยเห็นไหมไม่เหมือนเจ้าอื่น โห ปีกเป็ดนี่ยุ่ยเลยนะยุ่ยเลย อย่าเรียกว่าเปื่อยดีกว่า ผมว่าเข้าปากไปเนี่ยนะ ลูดปื๊ดเหลือแต่กระดูก เปื่อยมากดึงสลักออกมาได้เลย ดีมาก โอ้โหนี่เป็ดมั่วซั่ว ทุกอย่างมันเปื่อยยุ่ยไปหมดเลย โอ้โหดู นะ คุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะ เลือดเป็ด อย่าพลาด ผมบอกเลยเดี๋ยวเราไปติดสติกเกอร์ให้เขาดีกว่า นะฮะ ติดไว้เลยหน้าตู้ตี๋อ้วนมาชิมแล้วแล้วใครที่ชอบกินน่องเป็ดดูน่องเป็ดร้านนี้นี่คุณดู โอ้โห ใหญ่มาก นะเขามีนะบะหม่งบะหมี่ จัดการให้เลย นี่บะหมี่ อืม ร้านนี้แวะมาพระรามสามแค่นี้เอง น้ำจิ้มก็ดี โอ้ยผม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  แจ่มมาก เลือดดีมาก วันนี้ขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊โจมากคุณผู้ชมอยากจะมาทานร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่ตรงถนนพระรามสามค่ะ ซอยสิบสี่ค่ะ ร้านนะคะ เปิดจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เปิดแปดโมงเช้าปิดตอนสองทุ่มค่ะ วันเสาร์เปิดแปดโมงเช้าปิดหนึ่งทุ่ม แล้ววันอาทิตย์ปิดห้าโมงเย็นค่ะ
อ่าแวะมาได้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาพร้อมกระทะแดงฮานาบิชิครับใช้ทนใช้นานหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะครับแล้วก็ทางออนไลน์ฮานาบิชิอยู่คู่คนไทยมากว่าสามสิบปีใช้ดีครับร้านนี้เขาก็ใช้อุ่นอะไหล่เป็ดเรามอบให้เลยหนึ่งเครื่องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าไปอร่อยกันที่ไหนติดตามด้วยนะครับ ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ